ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับวันนี้วันหยุดเนาะก็ไปหา เมนูอะไรแซ่บๆกินกันทุกคนวันนี้ก็มุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับจากพัทยาชลบุรีก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40-50 นาทีนะครับไปก็ ต้องไปให้ก่อนถึง เวลา 16 นาฬิกานะครับ4โมงเย็นเนาะวันหนึ่งเปิดแค่120 คิวครับคิวที่เราได้ก็คือคิวที่61นะครับผมวันนี้สั่งกลับบ้านครับก็นั่งรอประมาณ1ชั่วโมงครับเขาก็โทรตามนะครับถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะครับอยากจะแวะ ทานก็ที่ตลาดนัดบางทรายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับเจ้าของร้านอัธยาศัยดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ก็ส่วนตัวได้มานะครับก็ต้องปรุงเพิ่มนะครับ เห็นน้ำยำจากทางร้านก็พริกน้อยไปนะครับก็เลยซื้อพริกมาปั่นเพิ่มนะครับ
Ohshowzaaap Channel.
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับวันนี้เรามาในเมนู ยำยกรถนะฮะ จากร้านยำชื่อดังในจังหวัดชลบุรีเนาะก็ วันนี้ไปต่อคิวมานะครับเขาเปิดวันละ120คิวเนาะเราไปได้คิวที่61นะฮะก็ เมนูนี้ก็คือยำยกรถนะครับก็คือได้ทั้งหมดในร้านเลยมีไข่นู่นมีไข่ปลาลิเซียวมี ไข่ปู ไข่แมงดานะฮะแล้วก็มีแซลมอนมี กุ้งมีไข่ปลาหมึกมีปลาหมึกด้วยแล้วก็มี ในส่วนของปูม้ามีหอยแครงแล้วยุหลายอย่างอ่ะส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามัน เราได้กินหลายอย่าง ในเซตเนี้ยนะฮะ ยกรถ ได้มาในราคา400 บาทนะครับ กินกันเลยพี่น้อง มาเด้อ หากเคียงย่อสั่งมาก็จะมีมะม่วง มีหอมโพดพี่น้อง บอกภาษาอย่างดีไม่กุ้งพร้อม กุ้งตัวน้อยเยอะมาเนี่ย หน้ามรสุมหมอกุ้งน่าจะตัวเล็กลง เราไม่เจอ ไปวันที่ไม่เจอกุ้งใหญ่ไงครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ไปนะกว่าจะได้กิน ปรุงเพิ่มนะฮะชำอยู่ชำ ไม่ใส่พริกเข้าไป รสชาติก็จัดจ้านดีครับ แล้วแต่คนชอบแหละแล้วก็ เราก็ปรุงเพิ่มเอานะฮะ นี่แซลมอน แซลมอนจากยำแซ่บซิ่งชิ้นโตๆ ไข่ปลา หมุยมีไข่ปูด้วยนะครับเราจะมากินกระดองปูกัน แซ่บพี่น้อง ฟิน ปูจ้า จัดปูอีกก่อนพี่น้อง ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวเพิ่มพี่น้องใส่บักพริกเพิ่มผู้ใดมักเผ็ด โอ้ my god ดี เมื่อกี้ไม่กล้า คลุกแรงเพราะกลัวไข่แดงมันแตกแล้วมันจะดูแบบน้ำยำจะเป็นอีกสีหนึ่งอะ หอยแครงตัวเล็ก ชอบแซลมอน อ๋อ ไข่ปูปลาหมึกไข่ปลาเลเซียว เดี๋ยววันนี้ไม่มีไข่แมงดา หาไม่เจออ้าวไข่ปลาหล่น นี่ อ๋อ วัตถุดิบดีฮะ ถือว่าคุ้มนะฮะ จริงๆแล้วกินคนจะกิน2-3 คนไงแต่ว่าเรา อยู่คนเดียวนะฮะเป็นโสดก็เลย ต้องกินคนเดียวฮะ นี่อยากได้พริกอีก ไม่เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้องถ้าต้องกินเผ็ดๆ เขาจะได้บ่พริกอีกแต่ว่ามันหนึ่งซื้อมาแค่10 บาทหนึ่ง อ๋อ พึ่ง แซลมอนชิ้นโต ไข่ปลาหมึกดี หอยแครงฮะ เอาว่ะ ไข่ปูกองอยู่ข้างล่าง เราชอบไข่ปู ไข่ปลาหมึกก็อร่อย แล้วก็วางมะม่วงกับ หอมแขกนะครับไว้ข้างบนนะฮะ Cheers 好吃，这个是凉拌ซีฟู้ดพี่宝宝们，这个我买这个是白泰猪，好吃，泰国人喜欢吃这个。有三文鱼，有蟹，有螃蟹，有这个是鸡蛋，有芒果，这个是鱼，鸡蛋，鱼蛋吗？我不知道中国怎么说。泰国椒，ไข่ปลาเลเซีย好的，停一下，宝宝们，不要忘了啊，记得关注么么哒。ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ รสชาติของยำก็ไม่ได้ว้าวมากครับ ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่ม ปรุงเพิ่มนะครับ แล้วแต่คนชอบนะฮะ ลิ้นคนเราไม่เหมือนกันอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ก็ แต่พูดถึงวัตถุดิบเราได้หลายอย่างใน 400 บาทนะครับ มีหลายอย่างเลย มีปลาหมึก มีครบนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาเมนูอาหารอร่อยๆมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ